ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บขสที่ผมอยู่หมอชิต2นะครับ เดี๋ยวเราจะรถบัสไป BTS หมอชิตแล้วก็ไปโรงแรมกันก่อนนะครับพอดีผมไม่ได้ถ่ายตอนตี 4เพราะว่าตอนตี 4รถออกแล้วหนูผมว่าเขาไม่ให้ถ่ายวีดีโอเขาไม่ให้ถ่ายกล้องครับไม่ให้ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ผมเลยมาถ่ายที่นี่แทนครับโอเค let's go ถึงแล้วครับเข้ามาเดี๋ยวเราจะออกจากสถานีแล้วค่อยไปขึ้นรถบัสกันครับเย้มีพร้อมมาด้วยครับ
ครับไปดูป้ายออกทางโน้นครับออกทางโน้นออกทางโน้นออกทางโน้นป้ายมีบอกอยู่นะครับป้ายอ่ะ
ไปด้วยครับ
มีบอกนะครับ
เขาผิดทางออกผิดทางครับ
มันเปลี่ยนที่ออกคนที่เขาเดินออกประจำเขาจะไปหา มันติดป้ายตรงนู้นไม่ได้มาติดไว้ตรงนี้
โอเคออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรถแท็กซี่กันนะครับ ไปกันนะครับ ไปขึ้นแท็กซี่นะครับ
เราไปขึ้นตรงนู้นไหม
เดี๋ยวไปขึ้นแท็กซี่ก่อนตอนก่อนนะครับเขาไม่มีอันนี้นะครับ อยู่ข้างหน้าที่ซื้อบัตรตั๋วที่ซื้อตั๋วไปขึ้นรถทัวร์นะครับ แต่ตอนนี้มีแล้วนะครับเพิ่งสร้างใหม่โอเคไปกันต่อครับ โอเคมีคน
กูไปตรงนั้นกูไม่ได้ขึ้นเลย
ยอด ไปกันต่อ แหมพี่เดิมให้เอา
นี่คือลายแฝง เห็นมีคนดูไหม
มีคนหนึ่งแล้วนี่
มีใครวะ
คุณโอ้
เดี๋ยวแม่
คนที่มีคนเหมือนหนูสวัสดีครับคุณธนบดีผมจำได้ผมจำได้แม่นเลย
คุณธนบดี
คุณเคยมาดูตอนที่ผมเล่นเลโก้ใช่ไหมเออ
คุณธนบดี
ปอเดียวกับหนู
เขา
ปอเดียวกับหนู
พอเดียวกับหนูรู้ได้ไง
เขาบอกว่าปอเดียวกัน
พอเดียวกันคนที่ตามมาดูอ่ะ
อ๋อแฟนคลับหนูด้วย
เออเขาจำได้
<laughs> เดี๋ยวผมรอขึ้นแท็กซี่ก่อนนะ อะไร
เดี๋ยวเดินทางปลอดภัยครับผมโชคดีนะคะเล่นสงกรานต์สนุกนะคะ
พี่คะไปตรงซอยปฏิพัฒน์อะค่ะที่ตรงสะพานควายแล้วเลี้ยวขวาเข้าไปอะ โรงแรมอันสเปก
ครับขอบคุณมากครับโชคดี ครับ
โอ้ย ขึ้นแท็กซี่แล้วค่ะ โอ้ย
ใช่หนูดิ
ไม่รู้ ปาร์ตี้นะคะ
เป็นแฟนคลับเดี๋ยวแม่เข้าไปดูอีกหนึ่งคน
เดี๋ยวเราจะไปสะพานควายนะครับ
เราขอไปดู
ผมนึกว่าเราจะขึ้น BTS นั้นนะ
ไม่ขึ้นหรอกมันใกล้
ก็จริง มัน17 บาทไง
17 บาท
17 บาท
700 บาท
ๆเดี๋ยวเขานะมาเราก็
นี่แม่
เขามาเขาหน้ามาเรา
ไลฟ์สดอะไรนี้
มันจะออกจากอันนี้ก่อนไม่ใช่
โอเค อันนี้นะครับแม่ผมอยู่ที่สารพัดช่างแม่ กำลัง ทำการทำอะไรสักอย่างนะครับ ช่วยไม่ได้แม่
ไม่เน็ตไม่มี
สารพัดช่างแม่ไม่
เน็ตหมด
ให้ถ่ายนะ
เช้าเกินยังไม่ตื่นนอนกันนารินน่ะตามนารินมาดูดิ
ไม่ใช่ นันลินบอกเดี๋ยวหนูบอกว่าดูตอน10 โมงก็ได้เผื่อ ก่อนที่ไปเล่นน้ำที่ฮาร์เบอร์แลนด์
ใครไปน้ำฮาร์เบอร์แลนด์
นันลิน
และโตปากีโต
เอาคนดูศูนย์คนแล้วอ่ะ เสียใจ
นี่คือ
อันนี้เรากำลังไปถึงกัน
กำลังไป
โอ้ยเยอะมากเลย
เยอะจัด เยอะที่สุดในโลกที่ได้จะ
เดี๋ยวก็แบตหมด
แม่หนูเปิดโหมดประหยัดพลังงานไว้
มันก็จะไม่ชัดไหมอะไรไง
ไม่เกี่ยวแม่ มันให้ใช้แอปแค่6แอปเท่านั้น
มาที่เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นให้แม่หน่อย
กำลังขึ้นบล็อกสุดยอดของหนู
เคคน ไหนเนี่ย เพื่อนเขาขับ
หนึ่งคน
อ่าแล้วปฏิดูนี่ไปก่อน ไปของ
ไม่ไม่หนูจะดูกับพี่
มีเน็ตแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เค ไลฟ์สดนะ ผมไลฟ์สดอยู่ อ่า นะครับ ผม
เมื่อกี้พี่เขานึกว่าเราเที่ยวสงกรานต์แล้วจริงๆเราคือจะเข้ามาเที่ยว
จะไป โรงแรมอิส ลาเบธนะครับ Hotel อิสลา
อลิซาเบธ
อลิซาเบธ Hotel นะครับที่สะพานควาย โอเคกำลังไปถึงแล้ว รถผมไม่ได้อยู่ที่นี่แต่อยู่ที่บขสเก่านะครับ
เราที่เรา
เขาถามว่ามายังไงหรือเปล่า
บขสเก่า
หนูว่าไม่ได้นั่งรถไม่ได้ขับรถมานั่งรถทัวร์มา
นั่งรถทัวร์มานะครับ
เดี๋ยวพี่จะพาไปนั่งเรือเลยนะ
พี่หนูไลฟ์แล้ว
นอนหลับสบายแฉ่มเลยเพราะว่าแถวหลังนะครับไม่มีใครนั่งเลยผมเลยเอนนอนหลับสบาย
พี่หนูไลฟ์
นอนท่าคัสมาธิ
เหมือนกัน
เขาไม่ปิดแล้วเหรอคะถนน ยังปิดอยู่ไหมคะ
ปิดมาจากนู่นปิด ไปเนี่ยไปได้
อ๋อค่ะ
ฟังได้เลยนะครับฟังได้เลย
เพราะว่าคราวนั้นที่ว่าที่ถล่มหนูมาแล้วทีนึง
ถ้าใครดูผู้ใหญ่ครับดูเรื่องผู้ใหญ่ไปเลยครับ
ก็นี่ไง
เขาปิด
ปิดไม่ให้ผ่าน
เจ็บใจ
หนูมาวันที่ 30อ่ะ
เนี่ย ยังเหลือเยอะ
คือครั้งแรกที่ผมมากรุงเทพก็คือวันที่
เยอะ หายไป
30นะครับวันที่
50 คนยังไม่เจอไม่ใช่
30 มีนาคม
ถ่าย
ก็
รูปถ่ายรูปเร็ว
เหล็ก
เยอะมากอะเรา
เอ้า
นี่นะครับ
เป็นไงวะ
เป็ นแผ่นเกิดจากแผ่นดินไหวนะครับ
ตึกกลมนี่ก็คือตึกเดียวกันใช่ไหมคะ
แผ่นดินไหว
แต่ว่ามันไม่ มัน
มันใช้เหล็ก
ตอนแรกที่ผมมาครับคือวันที่ 30นะครับ
วันนั้นผมส่ง
ซึ่งห่างจากวันที่ 19 แค่วันเดียว
วิศวกรที่ตรวจดูเหล็กเหล็กมันไม่ได้มาตรฐาน
วันนั้น มันเลย
เหล็กมันกรอบเขาบอก ขาย
ความพินาศเยอะมากเลยครับตอนนั้นผมดูเนี่ยครับ
30 ประเทศเรามันต้องใช้ 50 โล
ตรงเนี้ย
ก็บริษัทหนูอะทำชิ้นส่วน
ตึกเนี้ย ตอนแรกทางถล่มเลยนะครับ เขาปิดทางเลยนะครับเขาไม่ให้เข้าเลย
โตโยต้าน่ะ เวลาแบบหาเหล็กหาอะไรเงี้ยถ้าสมมติไม่มีโน้ตต้องใช้เหล็กจริงอะไม่เอาเลยนะ
และ ก็
ผมว่าโรงแรม
ไม่ผ่านเลยอะ
คือ
เด็กรีไซเคิลมากชอบ
ที่ตึกที่ผมไปอะครับเขามันไม่เสียหายอะไรก็คือสยามสแควร์วันครับเขาไม่เสียหายอะไรเลย ไม่เสียหาย
เขาบอกเหล็กไม่ได้มาตรฐาน
เขาผมก็เลยไปงานได้
มันเป็นเหล็กเปราะก็บอก
ไม่ใช่หนูต้องบอกเขาว่าตอนแรกอะหนูเกือบจะไม่ได้มาอันนี้แล้ว
ไม่บอก
แล้วแต่แก
เวิร์กช็อปแล้ว
อืม
ใช่ครับผมเกือบไม่ได้มาเวิร์กช็อปเพราะว่า
เพราะว่าเหตุการณ์วุ่นวาย
วันที่19ครับซึ่งถัดไปคือวันที่30ซึ่งเป็นวันที่ผมไปใช่ไหมครับ วันที่19เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่
พี่เห็นสิ่งที่หนูส่ง
28ครับไม่ใช่29มั่วไทม์ไลน์เออ
เหรอ
พี่เห็นสิ่งที่หนูส่งไหม
ผมเป็นคนที่จำอะไรไม่ได้ขนาดนะครับ
29 ตอนแรกก็จะมาเที่ยวก็เลยต้องเลยอดมาเที่ยว
ใช่ครับพูดไปเที่ยว
ล่วงหน้าหนึ่งวัน
เสียใจ แต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราจะได้เข้าโรงแรมในกรุงเทพและผมก็จะพาโชว์ห้องเลยครับ
อะไรจบแล้ว
พวกที่อยู่คอนโดสูงๆนี่เสียวกันเลยนะ
ปตี้พิมพ์อะไรอ่ะ
ใช่ อยู่พระรามสามมันขาดอ่ะแบบว่าเชื่อมอย่างงี้ใช่ป่ะ
แม่ แม่ ปตี้พิมพ์ผมน่ารักพี่
มันขาดจากกันเลยอ่ะ
ปตี้อย่าไป
ตรงพวกดารา
พิมพ์ไม่ได้
พิมพ์นะ
ดู
อันนั้นของแม่ด้วยเฉย
ไม่เป็นไร
คนอยู่คอนโดก็คอนโดขายนี่ <laughs> ร้อนหนาวเหมือนกันนะคนซื้ออ่ะ
อยู่ๆแล้วก็เขียนไปอ่ะไม่รู้อ่ะหนู
หน่อย
อยู่ๆก็
โอเค
เขียนไป
ใกล้ถึงหรือยังครับ
ขาดออกจากกันน่ะ
ใกล้ถึงยังอ่ะ โรงแรมอิซาเบธเขาบอกว่าเก่า30 ปีแล้วใช่ไหมแม่
ใช่
หนูไปดูมา
อีโซเบต
เขาบอกว่าเขารอด
30 ปีมันน่า
ชิ้นคือของเก่าๆนะจะทำมาดี
ผัดซีอิ๊ว เขาบอกว่าผัดซีอิ๊ว 350 บาท
จะเลย 30 ปีแล้วมั้ง 21
จานใหญ่ยักษ์นะครับ แต่ผมไม่ซื้อ
แม่จะกิน
อ้าวแม่จะกินเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย
เหมือนกัน
อีกนะแม่
เรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยเถอะ
ได้เปื่อยอะไรอ่ะแม่
หนูหิวอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวกินข้าวอย่างนี้เลย
เดี๋ยวพี่จะหัวพี่ทำไม
ราดหน้า
หนูจะแพ้พี่ก่อน
น่าเกลียด
เออเห็นหนูแล้วเย้เห็นหนูแล้ว
ไปถึงหรือยังครับ
ซ้ายมือนี่แหละครับ
โอ้ซ้ายมือแล้ว ดีใจมาก
ขอให้ลุงติดตามช่องเรา <laughs> เป็น
ติดตามช่อง
ยูทูบเบอร์
Santa Party and his CraftMom และก็สารพัดช่องแม่ด้วยนะครับ
ติดตามทั้งสองงานเลย
แม่
ครับ
ทำเป็นวิดีโอสมัครสมาชิกได้แล้ว
ของใครของหนูเหรอ
ของแม่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแม่มีผู้ติดตาม500กว่าคนแล้ว
จริงเหรอ
แต่ต้องมีเกณฑ์หนึ่งก็คือ คนต้องดูวิดีโอถึง3,000 ชั่วโมง
ไม่เราไม่ถึง500แล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
แม่ถึงแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึง
หรอ ถ้าถึงนี่ตกใจมากเลยนะ แม่จะแซงหนูเลยนะเพราะว่าหนูทำช่องก่อนแม่อีกคือตอนที่หนู3 ขวบเนี่ยหนูเริ่มทำช่องเลย แม่ทำช่องให้ผมเนาะแล้วตอนช่วงปีที่แล้วนะหรือเปล่า ปีที่แล้ว ก็ทำช่องของแม่ด้วย
ซ้ายมือ
ครับ ถึงแล้วครับอิลิ
อิซาเบธ
ซาเอ๊ะอิลิซา ทำไม
เข้าไปเลยหรือว่าจอดข้างนอกครับ
เข้า เข้าไปเลย
เอลิซาเบ
เข้าไปเลยค่ะ
ธ
ทำไมชื่อมันอ่านยากจังเลยเนี่ย
เอลิซาเบธ
ขนาดผมเรียนถึง EP แล้วเนี่ย
เอลิซาเบธ
โอ้เดโดพิซซ่า
กินแล้วอ่ะ
ไหนอะครับอย่าน่าเกลียด
สีแดงนี่
อ๋อถึงแล้ว
ไหนอ่ะไหน
นี่ไง
ไหน
ฮะทำไมมันไม่เหมือนที่อันนี้ไว้ล่ะ
ไม่เหมือนอ่ะ
ไอ้เหมือนที่
อ๋อไม่ต้องเข้าไป
เหมือนนี่เข้าไปข้างใน
โอเคครับ เดี๋ยวผมช่วยดู
อีซาเบธ
นี่ถึงแล้ว
โรงแรมเอลิซาเบธ
เอลิซาเบธโอ้โหตอนกลางคืนนี่สวยมากนะครับ
เอลิซาเบธ
สีแดง สีแดงเหมือนเลือด
ตืดตึงเหมือนเลือดหมูมากกว่า
ถึงแล้ว yes
มันเหมือนเลือดวัว
จอดให้อยู่ข้างหน้าก็ได้ค่ะพี่
จอดไปนู่นเลยจะได้กลับรถ
มันสีเหมือนเลือดวัวเลยอ่ะ
โอเคนะครับ เราถึงแล้ว เดี๋ยวผมพาทัวร์ไปเลยนะครับ
ถั่วอะไร
ทัวร์ไงทัวร์เผื่อคนอยากมาด้วย
ชวนมากกว่า
และ อ้าว
ครับ
เดี๋ยวหนูเตรียมพร้อมเล่นน้ำมาก
อีซอฟ
เดี๋ยวนะ Yes
ไหน
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ไม่ใช่หรอก
ไปลูกมาลง
อ้าว
สวัสดีครับ ไปกันเล
สวัสดีค่ะ
ย
ขอบคุณค่ะ
อ้ว
ผมว่า
อ้ว โอ้ยอะไร ถึงแล้วครับ
หนูอยากขึ้น
โรงแรมอลิซาเบธ
เราต้องเสียนะมีไหมเนี่ยเราต้องเสีย
ไปกัน
โรแมนติกมาก
ไม่ถล่มครับโรงแรมเอลิซาเบธไม่ถล่มรอดครับรอด
เฮ้ยรอก่อนดิมันไม่ เออไปเที่ยวถ่ายมดด้วย
เงี้ยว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  ก็ได้
หยุดก่อน
ปิดยังไง
หยุดก่อน
มันปิดไม่ได้ ถ้างั้นผมปิดกล้องแล้วนะครับ ขอโทษนะครับ ตอนนี้กำลังสมัครอยู่